ทะยาน Daily Podcast ให้ทุกวันทะยานไปพร้อมเรื่องราวดีๆกับผม โธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดี
สวัสดีครับ พบกับผมโทมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดีอีกครั้งนะครับ คุณผู้ฟังเคยเวลาไปสมัครงาน หรือเวลาอ่านข้อความที่พูดถึง คุณสมบัตินะครับของคนที่ต้องการรับเข้ามาทำงานในตำแหน่งต่างๆ เคยสงสัยไหมครับ มันจะมีข้อหนึ่งครับ ที่มักจะเขียนว่า สามารถทำงานภายใต้ความกดดันได้ดี ไอ้คำว่าความกดดันที่ว่าเนี่ย มันคืออะไรครับ กดดันแบบว่าต้องโดนด่าหรือเปล่า หรือมันต้องเจอคู่แข่งหรือมันต้องยังไงครับ ต้องไปวิ่งรอบสนามก่อนมาทำงานหรือเปล่าอ่ะก็อันนี้ก็คงพูดแบบตลกๆนะครับ คำว่าความกดดันนะครับ ถ้าให้นิยามเนี่ยผมคิดว่ามันกว้างมากนะครับ เพราะว่าในแต่ละบริษัทแต่ละที่ทำงานเนี่ยก็คงมีสิ่งที่เรียกว่าความกดดันแตกต่างกันไป แต่ถ้ายกตัวอย่างแบบที่ เรียกว่าคนส่วนใหญ่ จะคุ้นเคยถ้าพูดถึงคำว่าความกดดันนะครับ ก็อาจจะ ประมาณนี้ก็คือเช่นหนึ่งนะฮะ ต้องทำงานที่แข่งกับเวลา เรียกว่าเวลาที่มันควรจะหนึ่งโปรเจกต์นี้เนี่ยต้องใช้เวลาทำงานประมาณห้าวัน แต่ว่าโดยส่วนใหญ่จะเหลือเวลาให้ทำงานแค่ครึ่งเดียวสองวันหรือสามวันเท่านั้น เพราะฉะนั้นอันนี้เป็น เรียกว่าถ้าไม่กดดันก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับ โดน เอ่อให้ deadline ที่มันใกล้กว่าที่ การทำงานปกติควรจะทำได้ เพราะฉะนั้นแน่นอนกดดันเรียกว่าทำงานไม่ได้หลับไม่ได้นอนนะครับ อีกอันนึงที่น่าจะเป็นตัวแทนสิ่งที่เรียกว่าความกดดันได้ดีก็คือ งานที่ต้องรับมือ อารมณ์ของคนอื่นมากๆ ไม่ว่าจะเป็นงานด้านบริการนะครับ ยกตัวอย่างเช่น call center หรือว่าคนที่ต้องคอยดูแลเรื่องของการบริการหลังการขาย นะครับ หรือการ รับมือกับ user อย่างเช่นผู้ใช้บริการอย่างเช่นเป็นฝ่าย ไอ ที อย่างเงี้ยนะครับที่จะต้องคอยให้บริการคนที่ อาจจะเป็นลูกค้าภายในองค์กรนะครับที่บอกว่าต้องให้มาแก้ไขคอมพิวเตอร์ใช้ไม่ได้ปรินเตอร์ใช้ไม่ได้แบบนี้เป็นต้น นะครับก็แน่นอน รับมืออารมณ์คนตั้งไม่รู้กี่คนในแต่ละวันเนี่ย ไม่เรียกว่ากดดันก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรแล้วนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คืองานที่มีทรัพยากรน้อยกว่าที่ควรจะเป็น เช่น งาน ในแผนกเนี่ยจริงๆก็จะต้องมีสักห้าคนใช่ไหมครับแต่ก็เดี๋ยวมีคนเข้าคนออกตลอดเวลา สมาชิกในทีมก็เลยมีอยู่แค่ สองสาม คนอยู่แค่นั้นแหละ ไองานที่มันต้องให้ห้าคนทำมันก็เลยเหลือแค่ สองถึงสาม คนทำมันก็เลยกดดันอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าคนก็คาดหวังนะฮะแผนกอื่นๆเขาก็อยากจะได้งานจากแผนกเราไปเขาก็มากดดันกดดันจะเอางานจะเอางานจากเรา นะครับ ก็เพราะฉะนั้นความกดดันในที่ทำงานเนี่ยหน้าตามันก็คงประมาณนี้แหละก็คือแข่งกับเวลานะครับเจอกับอารมณ์นะครับมีทรัพยากรที่มันไม่ค่อยจะเพียงพอ ไอ้ข้อทรัพยากรไม่ค่อยจะเพียงพอนี่อาจจะรวมถึงงบประมาณด้วยนะครับ โอ้โปรเจกต์ใหญ่โตมากเลยคนในทีมก็มีแต่งบประมาณแทบไม่ให้เลยก็เลยต้องเค้นกำลังสมองต้องโอ้โห create สุดๆเลยเพื่อที่จะทำให้โปรเจกต์เนี่ยมันคืบหน้าไปได้ อันนี้ก็น่าจะอยู่ใน ข้อของที่ว่าทรัพยากรน้อยทรัพยากรจำกัดด้วยนะครับ แต่ที่นี้ครับอีกด้านหนึ่งผมอยากที่จะให้นิยามที่มันชัดเจนกว่านี้นะครับว่าเมื่อกี้ผมพูดเรื่องของความกดดัน คนไทยหรือคนเอเชียอย่างเราๆนะครับที่เป็นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ ผมขอไม่พูดไม่เปรียบเทียบกับเอเชียตะวันออกอย่างเช่นญี่ปุ่นหรือเกาหลีนะครับเกาหลีใต้นะครับผมคิดว่า บางครั้งเราแยกไม่ออกระหว่างสิ่งที่เรียกว่าความเป็นมืออาชีพกับความกดดัน เมื่อก่อนเนี่ยเวลาผมต้องทำงานกับชาวต่างชาตินะครับไม่ว่าจะเป็น จีนจีนที่ผมพูดนี่คือฮ่องกงนะครับ หรือว่าจะเป็นไต้หวันนะครับจะเป็นญี่ปุ่นเกาหลีหรือข้ามไปฝั่งตะวันตกเลยนะครับอังกฤษเบลเยียมฝรั่งเศส ถ้า ขอพูดจากประสบการณ์ตรงๆเลยก็คือการทำงานกับ ชนชาติที่ผมพูดไปเมื่อกี้เนี่ยครับ การกดดันของเขาเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องปกติในการทำงาน วิธีการทำงานของคนเหล่านี้มักจะไม่ค่อยมีรอยยิ้มแล้วก็จี้นะครับแล้วก็ถ้าทำผิดนี่ก็คือเรียกว่าที่บ้านเราเรียกประจานเนี่ยนะครับบ้านเขาเป็นเรื่องปกติเลยคือยืนด่ากันกลางห้องเขวี้ยงของบ้างอะไรบ้าง เรียกว่า สำหรับเขาเนี่ยพอ ผมเคยครั้งหนึ่งนะครับผมเห็นเพื่อนร่วมงานของผมเนี่ยตอนนั้นผมอยู่ที่เบลเยียมนะครับผมเห็นเพื่อนร่วมงานของผมเนี่ยโดนเจ้านายนักด่าเนี่ยอยู่ประมาณสิบห้านาทีผมบอกว่าผมฟังไม่ออกนะครับเพราะว่าเขาต่อว่ากันเป็นภาษา น่าจะเป็นภาษาฝรั่งเศสหรือภาษาอะไรสักอย่างหนึ่งในเบลเยียมมันมีหลายภาษาผมแยกไม่ออกจริงว่าภาษาไหนเป็นภาษาไหนที่เขาใช้นะครับ เขาโดนต่อว่าอยู่แบบรัวเลยสิบห้านาทีในขณะที่ผมมายืนรออยู่หน้าห้องเพราะว่าต้องพาเขาไปทานข้าวต่อ ผมคิดในใจตอนเขาโดนแบบรัวด้วยแบบต่อว่ารัวๆๆๆเนี่ยผมคิดในใจโอ้โห คือในเอาพูดตรงๆเลยเป็นคนไทยเพื่อนเราถ้าโดนขนาดนี้เนี่ย เดินออกมาต้องร้องไห้แน่แล้วก็ไม่มีทางจะมีอารมณ์ไปกินข้าวอะไรกับเราแน่นอนวันนั้นเหมือนแบบ super bad day ของเขาแน่นอนเขาเดินออกมาเนี่ยเขาก็เดินมาหาผมแล้วบอกโอเคเราไปกินข้าวกันต่อเขาทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ ครั้งนั้นก็เป็นสิ่งที่ทำให้ผมได้เรียนรู้ครับว่าพอเวลามาทำงานกับคนอื่นๆเนี่ยที่เป็นเนี่ยฮะชาวตะวันตกหรือแม้กระทั่งเป็นญี่ปุ่นเป็นเกาหลีใต้เป็นฮ่องกงเนี่ย ผมพบว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติมากๆสำหรับเขาและสำหรับเขาสิ่งนี้เรียกว่าความ professional หรือความเป็นมืออาชีพ แต่บ้านเราเนี่ยเหมือนกับว่าเวลาทำงานเราอาจจะต้องมีรอยยิ้มอาจจะต้องมีคำพูดที่ดีหรืออะไรด้วยแต่ของเขาเนี่ยไม่ได้แปลว่าเขาทำงานกันไปด่ากันไปนะครับ เขาใช้คำพูดตรงไปตรงมาแล้วก็หน้าตาก็จะขึงขังนิดนึงถ้าต้องเสร็จก็คือต้องเสร็จแต่บ้านเราเนี่ยถ้าต้องเสร็จแล้วยังไม่เสร็จ แต่ไปต่อว่าเลยเนี่ยโอ้บ้านเราจะไม่ชอบคนไทยเราจะไม่ชอบใช่ไหมครับ นี่แหละฮะคือสิ่งที่ผมคิดว่า คิดว่าเราต้องแยกให้ออกก่อนระหว่างความกดดันกับความเป็นมืออาชีพและอีกอันหนึ่งที่ต้องแยกออกมาด้วยก็คือสิ่งที่เรียกว่า toxic หรือความเป็นพิษนะครับ การด่ากันแรงๆการหยาบคายต่อกันการลงมือลงไม้สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เรียกว่าความกดดันนะครับ สิ่งเหล่านี้เรียกว่าภาวะเป็นพิษหรือภาษาอังกฤษเขาเรียก toxic เราต้องแยกให้ออกก่อนนะครับว่าการที่เราอยู่ในบริษัทอยู่ในที่ทำงานเนี่ย ผมว่าเราควรจะต้องรับมือความกดดัน แล้วก็ต้องมีความเป็นมืออาชีพ ส่วนกดดันขนาดไหนอันนี้แล้วแต่แต่ละท่านผมคิดว่า คงมี ความสามารถในการรับมือความกดดันได้แตกต่างกันบางท่านอาจจะบอกว่ารับไม่ได้เลยถ้าต้องกดดันเนี่ยทำงานไม่ได้เลยอันนี้ไม่ผิดไม่ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับบางอาชีพมันจำเป็นที่ต้องใช้อารมณ์ที่มันต้องสุนทรีนิดหนึ่งในการผลิตงานออกมาก็จำเป็นที่ที่จะรับคือจะไปรับอารมณ์กดดันมากๆมันก็คิดงานไม่ออก แต่บางอาชีพเนี่ยโหกดดันขนาดนี้ก็ยังรู้สึกว่าก็เฉยๆไม่ได้รู้สึกอะไรก็เป็นเรื่องปกติผมเคยคุยกับพี่ที่เขาทำบริษัท call center เขาบอกว่าทีมงานของเขาที่เป็น call center เนี่ยไม่ไม่ได้รู้สึกกดดันอะไรเลยเวลาที่ต้องรับมือกับลูกค้าที่อารมณ์ร้อนเข้ามาก็มองว่าเป็นก็เขาเขาลูกค้ากับเราก็ไม่ได้รู้จักกันก็ว่าว่ามาเขาก็ไม่ได้ว่าเรา นี่มันอยู่ที่มุมมองนะครับแต่ว่าไอ้ความ toxic เนี่ยคือสิ่งที่ควรจะหลีกเลี่ยง มันไม่ควรเกิด นะครับการต่อว่ากันแรงๆการเรียกว่าชักเรื่องในอดีตมาต่อว่าไปถึงวงตระกูลนะครับเอาเรื่องที่เป็นเรื่องส่วนตัวมาเกี่ยวข้องอันนี้ผมถือว่าเป็นเรื่อง toxic ไม่ได้เกี่ยวกับการรับมือกับความกดดันแล้วนะครับอันนี้มันเป็นการบูลลี่ชนิดหนึ่งหรือเป็นสิ่งที่มัน harass นะครับเป็นการแบบล้ำเส้นชนิดหนึ่งนะครับ ทีนี้เวลาที่เราไป สมมุติว่าถ้าเราไปสมัครงานนะครับแล้วเจอคำถามที่ว่าคุณรับมือกับความกดดันได้ ดีแค่ไหนเนี่ย ถ้าจะตอบเนี่ยก็พูดตรงๆว่าเราก็อาจจะต้องพยายามที่จะตอบในแง่บวก มากกว่าตอบทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในใจของเรานะครับ ผมอาจจะไกด์ไลน์คำตอบให้คร่าวๆนะครับว่า ก็ก็เชื่อว่างานทุกงานก็คงต้องมีแรงกดดันนะครับเพราะว่าการทำงานเนี่ยมันก็มีการแข่งขันเกิดขึ้นแล้วก็คู่แข่งก็คงไม่ยอมปล่อยให้เราเนี่ยอยากทำอะไรก็ทำอยู่แล้วเขาก็ต้องแข่งขันเมื่อเราต้องแข่งขันกับคู่แข่งมันก็ต้องมีความกดดันเกิดขึ้นเป็นปกติ แล้วยิ่งถ้าอยากให้งานออกมาดีเท่าไหร่ก็คงไม่แปลกที่อาจจะมีแรงกดดันเกิดขึ้นทั้งภายในทีมหรือภายในบริษัทนะครับ ทีนี้ก็มองว่า แรงกดดันเนี่ยมันอาจจะทำให้ ความเครียดเกิดขึ้นนะครับแต่ว่า คงไม่ได้มีแต่แง่เรื่องของความกดดันเท่านั้นเพราะว่าหากสุดท้ายมันนำไปสู่ความสำเร็จได้เนี่ยก็คงเป็น ความกดดันก็คงเป็นแรงผลักดันที่ดีที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากที่จะพัฒนาตัวเองแล้วก็เติบโตไปพร้อมกับทีม อันนี้ก็เป็นคำตอบตัวอย่างเป็นไกด์ไลน์นะครับที่ เวลาถ้าคุณผู้ฟังเวลาไปสัมภาษณ์งานที่ไหนแล้วนึกไม่ออกก็คงตอบแนะนำให้ตอบประมาณนี้ไว้ แต่ว่า อีกเทคนิคหนึ่งนะครับที่ผมจะแนะนำหากเจอคำถามแบบนี้นะครับ คุณผู้ฟังลองตั้งคำถามกลับไปยังคนที่ผู้ที่สัมภาษณ์นะครับลองถามกลับดูครับว่า แล้วคำว่าแรงกดดันที่ว่าเนี่ยของที่นี่หมายถึงที่ที่เราไปสัมภาษณ์งานเนี่ยนะครับมันคืออะไร แล้วสำหรับผู้บริหารหรือคนทำงานที่นี่เนี่ย คิดว่าแรงกดดันหรือปัญหาที่มันเกิดขึ้นและจะต้องรับมือเนี่ยมันเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่แค่ไหน คิดว่าทุกคนจำเป็นที่จะต้องรับมือเรื่องนี้ได้ดีมากแค่ไหนมีความคาดหวังกับพนักงานหรือคนทำงานที่จะเข้ามาทำงานว่าต้องรับมือได้ในระดับไหน อันนี้หากเกิดในสถานการณ์ที่เรานึกไม่ออกจริงๆว่าเอ๊ะความกดดันที่ว่าเนี่ยเราจะรับได้หรือเปล่านะครับ ก็ผมก็เชื่อว่าอาจจะเป็นวิธีการเปิดใจของทั้งผู้สัมภาษณ์แล้วก็ตัวคุณผู้ฟังเองที่จะทำให้ได้รู้จักมากขึ้นเพราะว่าเราก็คงไม่อยากจะเสี่ยงที่จะเข้าไปอยู่ในบริษัทที่มัน ถ้าสุดท้ายแล้วมันมีความเป็นพิษ มันไม่ใช่แรงกดดันปกติที่ผมได้แยกประเภทให้ฟังไปเมื่อกี้ใช่ไหมครับสุดท้ายความกดดันที่ว่ามันคือความ toxic มันคือความเป็นพิษแบบนั้นคงไม่มีใครอยากเข้าไปถูกไหมครับแต่ถ้าความกดดันที่ว่าเนี่ยมันคือการทำงานเป็นทีม ความเป็นมืออาชีพนะครับการผลักดันกันเพื่อให้ทุกๆคนเนี่ยได้พัฒนาตนเองแล้วก็เติบโตผมก็เชื่อว่าคนส่วนใหญ่ก็คงอยากที่จะได้มีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งขององค์กรแบบนั้นเพราะว่าก็คงไม่มีใครอยากย่ำอยู่กับที่เป็นเวลานานๆบางครั้งอาจจะอยากพักบ้างใช่ไหมครับแต่สุดท้ายก็คงรู้ๆกันอยู่ว่าในการทำงานในแวดวงธุรกิจนะครับหรือการทำกิจการต่างๆเนี่ยไม่ว่าคุณจะอยู่ในภาคส่วนไหนเนี่ยการพัฒนาตนเองให้เติบโตขึ้นไปเนี่ยมัน win มันเรียกว่ามันเป็น win-win situation ของทุกๆคนนะมันเป็นสถานการณ์ที่ทุกคนได้ประโยชน์องค์กรก็ได้ประโยชน์นะแผนกตัวคุณเองก็ได้ประโยชน์เติบโตนะครับ ก็ สำหรับความกดดันที่ว่าเนี่ยครับคุณผู้ฟังคิดว่าตัวคุณตัวคุณผู้ฟังเองเนี่ยมี ความสามารถในการรองรับแรงกดดันได้ดีขนาดไหนแล้วเคยเจอคำถามแบบนี้ไหม แล้วถ้าวันหนึ่งครับต้องกลายไปเป็นคนที่ต้องให้คำแนะนำแนะนำกับคนที่เขาต้องอยู่ภายใต้สถานการณ์ที่กดดันมากๆคุณผู้ฟังจะแนะนำแบบไหน ก็อาจจะลองเอาเทคนิคการแยกประเภทแบบที่ผมแนะนำไปเมื่อตอนต้นคลิปเนี่ยไปใช้ดูก็ได้นะครับแยกประเภทให้ได้ก่อนว่าอะไรคือแรงกดดันที่ผลักดันเราไปข้างหน้า อะไรคือความเป็นมืออาชีพที่มันควรจะต้องมีไว้ แล้วสุดท้ายอะไรคือความเป็นพิษเป็น toxic ที่ไม่ควรจะยุ่งเกี่ยว ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับและพบกันใน อี พี ต่อไป สวัสดีครับ
ทะยาน Daily Podcast ให้ทุกวันทะยานไปพร้อมเรื่องราวดีๆกับผม โธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดี